สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Max Body Fit เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาบริหารร่างกายในส่วนของกล้ามขาครับผม โดยที่เราจะใช้อุปกรณ์ภายในบ้านอีกแล้วครับ สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้นั้นก็คือ กระเป๋าเป้ครับผม แล้วก็วันนี้ใช้2อย่างเลยครับ แล้วก็ถังน้ำครับ โดยน้ำหนักนั้นเราจะ ใช้น้ำเป็นตัวกำหนดน้ำหนักนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเข้าไปตามที่เราต้องการได้เลยครับ หนักมากก็ใส่มากครับ หนักน้อยก็ใส่น้อยครับ แต่ส่วนกระเป๋าครับ เราจะใช้น้ำหนักจากหนังสือเหมือนเดิมครับ นี่ครับสำหรับผมก็ ใส่เข้าไปอยู่นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณ เกือบ10 เล่มเหมือนกันหนาๆ นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็น part สุดท้ายแล้วของการบริหารกล้ามเนื้อโดยใช้อุปกรณ์ภายในบ้าน ที่ผมเคยทำมาก็จะมีกล้ามอก กล้ามแขน กล้ามไหล่ กล้ามหลัง กล้ามขา ส่วนกล้ามก้นกับกล้ามท้องนี่เพื่อนๆสามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้เลยนะครับ จะเป็นการบริหารในแบบบอดี้เวทครับ โดยใช้ร่างกายของเราเอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักช่อง YouTube ผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ YouTube Max Body Fit ครับ เพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆเตรียมกระเป๋าแล้วก็ถังน้ำให้พร้อมครับ แล้วก็ไปบริหารกันเลยก็มารับชมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
เอาละครับเพื่อนๆมาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลย Calf raise ท่านี้นะครับให้เพื่อนๆหยิบถังน้ำขึ้นมาเตรียมไว้ทั้งสองข้างเลยครับจากนั้นให้เรายืนกางขากว้างประมาณหัวไหล่ครับผม ทีนี้ให้เพื่อนๆเขย่งปลายเท้าขึ้นมาให้สุดเลยครับ ให้เพื่อนๆค้างไว้สักประมาณ3วิครับจากนั้นก็กลับลงสู่ท่าเดิม ขึ้น ลงเป็นจังหวะนะครับ สำหรับท่านี้จะเป็นการบริหาร กล้ามน่องของเรานั่นเองครับผม สำหรับท่า calf raise นั้นให้เพื่อนๆทำอยู่ที่ 15-20 ครั้งทั้งหมด 3 เซตครับผม มาลุยกันต่อเลยครับสำหรับท่าที่2 Tiptoe Walk สำหรับท่านี้นะครับเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือจะเหมือนกับท่าแรกเลยครับเหมือนกับท่า calf raise เพียงแต่ว่าเราจะไม่ย่ำอยู่กับที่ครับเราจะเดินไปเดินมาครับผม ให้เพื่อนๆถือถังน้ำขึ้นมาเตรียมไว้ทั้งสองข้างเลยครับจากนั้นก็กางขากว้างประมาณหัวไหล่ทีนี้ก็ให้เขย่งปลายเท้าขึ้นให้สุด จากนั้นให้เพื่อนๆเดิน ไปเดินกลับ ให้เพื่อนๆทำสัก 2-3 รอบครับ สำหรับท่า Tiptoe Walk นั้นให้เพื่อนๆทำอยู่ 3 เซตนะครับเพื่อนๆจะนับเซตละเดินไปเดินมาสัก 2-3 รอบหรืออาจจะเป็น เดินทั้งหมด 1 นาทีต่อเซตก็ได้นะครับ ครับผม อย่ารอช้าครับมาลุยกันต่อเลยสำหรับท่าที่ 3 ครับ Seated Calf Raise เราเมื่อยมา 2 ท่าแล้วสำหรับท่านี้เรามานั่งกันบ้างครับ สำหรับท่านี้ให้เรานั่งลงบนเก้าอี้นะครับจากนั้นก็ให้เอาถังน้ำมาวาง ไว้บนที่หน้าตักครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเขย่งปลายเท้าขึ้นมาให้สุดเลยครับ อย่าลืมนะครับค้างไว้ประมาณ 3 วิจากนั้นก็กลับลงสู่ท่าเดิม ขึ้นลงเป็นจังหวะครับ เพื่อนๆครับสำหรับท่า Seated Calf Raise นั้นให้เพื่อนๆทำอยู่ที่ 15-20 ครั้งทั้งหมด 3 เซตนะครับผมลุยกันต่อเลย เหนื่อยกันหรือยังครับ มาลุยกันต่อสำหรับท่าสุดท้ายนะครับท่าที่ 4 Jump Squat สำหรับท่านี้นะครับเราใช้น้ำหนักจากกระเป๋าเป้ครับผมให้เพื่อนๆเอากระเป๋าเป้สะพายไว้กลางหลังเลยครับ จากนั้นให้เรากางขากว้างประมาณหัวไหล่นะ ส่วนมือนั้นเพื่อนๆจะประสานมือไว้ตรงกลางหน้าอกหรืออาจจะแตะไว้ตรงข้างศีรษะก็ได้นะครับ ทีนี้ให้เรากระโดดลอยขึ้น1ทีแล้วก็ลงสู่พื้นด้วยท่าสควอตครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเวลาย่อตัวลงขากับก้นของเราจะตั้งฉากอยู่ประมาณ 90 องศาครับ แล้วก็หัวเข่าของเรานะครับจะ ยื่นไม่เกินปลายเท้าครับผม เพื่อนๆครับสำหรับท่า jump squat นั้นไม่ใช่แค่บริหารกล้ามน่องอย่างเดียวนะครับ ยังรวมไปถึงต้นขาด้านหน้าและก้นอีกด้วยครับทำให้ฟิตและกระชับมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆทำอยู่ที่ 3 เซตนะครับ เซตละ 15-20 ครั้งครับผม
เพื่อนๆครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 ท่าบริหารกล้ามขาโดยใช้อุปกรณ์ภายในบ้านครับ ก็จะมีท่า 1. Calf raise 2. Tiptoe walk 3. Seated calf raise และสุดท้ายครับ 4. Jump squat ถ้าเพื่อนๆชอบท่าไหนก็ลองไปฝึกและทำตามกันดูนะครับ เพื่อนๆครับ ท่าบริหารโดยใช้อุปกรณ์ภายในบ้านนั้น ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรเลย แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีกระเป๋าเป้ ถังน้ำหรืออื่นๆนะครับ ที่สามารถนำมาเป็นน้ำหนัก แล้วก็ผสมผสานกับการออกกำลังกายให้กับตัวเราครับ เพื่อสุขภาพที่ดีแก่ตัวเราครับผม จะได้อยู่ดูแลคนที่เรารักไปนานๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้มาจนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับผม สุดท้ายนี้ Max Body Fit กับสี่ท่าบริหารกล้ามขาโดยใช้อุปกรณ์ภายในบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว